ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนานะครับเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดนาปรัง ตอนหว่าน ตอนไถนะครับ ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าตอนข้าวงามๆสิบ่ถ่ายเบิ่งจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาปรังนะครับ ปีนี้งามผิดปกติ ปกติหญ้าสิโอ้เต็มเบิดนะครับ ปีนี้ใส่ปุ๋ยทีเดียว พอเริ่มคลิปขึ้นพี่น้องสิเห็นเนาะ ข้าวงามแบบงามอีหลีนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งครับ เนี่ย เห็นบ่เขียวตึงนี่คันแท้บ่ต้องต้องบางตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วบ่ครับ ที่แรกหญ้ามันหลายเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าข้าวมันมันมันท่วมคันแท้หลายเนาะพอตัดหญ้าออกแล้วนี่โอ้ยพี่น้องข้าวปีนี้งามอีหลีนะครับเนาะความงามน่ะงามความงามความเขียวเนี่ยโอเคเลย แต่ว่าหั้งบ่แตกกอไหมครับบ่แตกกอหลายนะครับ ปัญหาเหตุผลมันน้ำหลายบ่คันว่าน้ำหลายก็บ่แม่นนะครับน้ำก็บ่ได้หลายนะครับมันก็พอจุเจียหนึ่งเดะล่ะนะครับโอ้ยงามอีหลีครับปีนี้นี่บ่ว่าหม้องใดขนะนี่ข้าวเบิ่งดูนะครับนี่งามเขียวแลเอ็นเลยปีนี้นะครับ ผู้ใดก็ว่าข้าวปีนี้งามข้าวนาปรังนะครับ ภาวนาอยากให้ราคามันงามนำแหน่นะครับ พี่น้องฝากถึงนะครับ ผู้เกี่ยวข้องในเด้อนะครับด้วยตัวชาวนาเนี่ย ปีหนึ่งก็ได้รับเทื่อหนึ่งดอกข้าวเงินเงินนั่นน่ะนะขายข้าวจั่งได้เงินเนาะบ่ขายข้าวก็บ่ได้เงินจั่งใดก็ขอฝากถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เด้อผม Winya พาเที่ยวเนาะก็ขอฝากถึงเพราะว่าเป็นห่วงเกษตรกรนะครับ ผู้เขาเหนื่อยนะครับทำงานเหนื่อยนะครับ เหนื่อยทั้งวัน ไม่ได้ทำงานห้องแอร์ไม่ได้ทำงานบนที่สบายทำงานบนที่เหนื่อยยากเนาะพี่น้องฝากถึงทุกท่านนะครับ เห็นความสำคัญของประชาชนหน่อยเด้อข้าวงามส่วนสิงามส่ำนี้เขาเจ้าก็ต้องดูแลนะครับ ตื่นยามเช้าแดดจั่งซี้เบิ่งฮู้แดดเปรี้ยงนี่เอานี่ก็ต้องออกมาเลาะน้ำนานะครับเนี่ยเบิ่งดูสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเบิ่งดูมาเลาะเบิ่งน้ำนา เพราะหยังแม่นบ่หนึ่ง ย้านน้ำมันขาดว่าข้าวงามแบบนี้แล้ว คันเฮาบ่ดูแลบ่ตัดหญ้าให้เพิ่นนี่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  Winya ตัดหญ้าเด้ครับนี่ Winya ตัดหญ้า สองมื้อ สามมื้อพุ่นเด้ครับจั่งแล้วเนี่ยเบิ่งดูตัด เพราะหญ้ามันหนาเนาะหญ้ามัน หญ้าบัดงามงามพี่น้อง หญ้างามกว่าข้าวแหม มันเป็นหยังจั่งงามเร็วแท้หญ้านี่ ตัดแล้วขาแล้วก็ยังบ่ตายอยู่นะครับ ครับเห็นแล้วก็ดีใจนำพี่นำน้องนะครับ ผู้เฮ็ดนาปรังนะครับ ปีนี้เนาะ ทางอื่นเป็นจั่งใดแน่เนาะงามคือทาง บ้าน Winya พาเที่ยวบ่นะครับ Winya พาเที่ยวก็ พยายามมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ตอนหว่านก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนไถก็มาว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ ตอนหว่านตอน หว่านข้าวหว่านน้ำบัดหว่านแล้วก็สิบ่ถ่ายให้เบิ่งก็สิบ่คือนะครับเนาะ เบิ่งนะครับข้าวปีนี้งามอยู่ นะครับ ก็ต้องเอาดูแลอีหลีครับ ดูแลเอาใจใส่อีหลีนะครับนี่คันบ่ตัดหญ้าตัดคาให้นี่แล้วโลด นะครับ มันก็สิมุงข้าวเฮาคันบ่คุมหญ้าก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง นะครับ ก็ แต่ละตนชาติอยู่เนาะครับเกษตรกรนี่ที่แรก Winya พาเที่ยวก็บ่ได้มาลุยแบบนี้ ตั้งแต่กี้เฮ็ดแต่งานนะครับเฮ็ดแต่งานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะแต่กี้เนาะ แต่พอมาเป็นเป็นเป็นมนุษย์ เงินปีรายปีนี่โอ้ ลำบากสากรรจ์พี่น้อง พอปีหนึ่งเขาจึงได้รับเทื่อหนึ่งแม่นาปีใช่ไหมครับนาปรังก็ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งไหมครับบ่แม่นเฮ็ดคุปีเดะบ่บ่แม่นเฮ็ดคุเดือนเดะ นาปรังก็เฮ็ดปีละเที่ย นาปีก็เฮ็ดปีละเที่ยได้ปีละเที่ย มันอ้อยคือกันครับ ปีละครั้ง มาคิดเบิ่งว่าที่แรก Winya พาเที่ยวเนาะครับ ไปสัมผัสกับผู้เขาเจ้าเฮ็ดนาหลายๆเฮ็ดไร่หลาย เขาเจ้าว่ามีรายได้ เป็นแสนต่อ ต่อปี มาคิดเบิ่งแล้วสู้คนเฮ็ดงานประจำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คิดเบิ่งให้ดีนะครับ คนทำงานประจำเงินเดือนสองหมื่นเนี่ยลองคิดเบิ่งเงินเดือนสองหมื่นนี่ปีหนึ่งตกเท่าไหร่ครับ นะ คิดเบิ่งให้ดีนะ ขอให้คนที่ ทำงานแล้วเก็บเงินเป็นสิเห็นเงิน ถ้าทำงานแล้ว ไม่เก็บเงินไม่เห็นเงินนะครับสิบ่เห็น แต่เกษตรกรก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง เขาเฮ็ดไว้ขึ้นเล้าไว้สีกิน หาปูปลาหน้าน้ำกินกันเอาเอง นะครับ ดีว่าค่าใช้จ่ายบ่ต้องมี บ้านเช่าบ่ต้องมี อยู่บ้านเจ้าของเอง แต่ว่า มันก็ลงทุนหลายคือเก่า พอรายได้ปีหนึ่งมาสมมุติว่าได้มาอ่า ห้าหมื่นสมมุติว่าปีหนึ่งขายขายมันขายปอได้ห้าหมื่นขายอ้อยได้ห้าหมื่น ค่าหุกหักค่าปุ๋ยค่ายา พี่น้องลองคิดเบิ่งดูหักค่าปุ๋ยค่ายาแล้ว เหลือเท่าใด จ้างเขาเจ้าไถแล้วเหลือเท่าใด แม่นบ่ ไหนจะค่าขนมปังลูกหลานอีกแม่นบ่คิดเบิ่งเด้อครับเด้อ ลูกหลานกูมื้อนี่บ่บ่ธรรมดาเด้อ นะเซเว่นแม่นบ่เข้าไปเซเว่น เข้าไปทีหนึ่งหอบออกมาพุ่นละร้อยสองร้อยนะครับเด็กน้อยเขาบ่ฮู้ดอกว่าราคาของเท่าใดเขาฮู้ว่าเขาอยากได้ตรงนั้นเขาก็หยิบ หอบออกมา ผู้เป็นยายผู้เป็นย่าไปจ่ายก็อ้าว โอ้ สามสี่ร้อยบาทนะครับสองคนสามคนจังซี้เนาะ มันก็ค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่คือกันเด้ครับบ่แม่นว่าแต่ในกรุงเทพบ่ว่าแต่เป็นที่อื่น บ้านนอกปัจจุบันนี้นะครับ Winya ขอบอกเลยว่า บ้านนอกปัจจุบันนี้ ค่าใช้จ่ายสูงคือกันครับสูงเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่น้อง ในตลาดนี่แหละย่างไปโลดนะครับร้อยหนึ่งนี่ บ่พอหันไปสี่คนนี่ต้องสองร้อยนะครับพี่น้องลองคิดพิจารณาเนาะครับเนาะ มิฉะนั้น Winya พาเที่ยวเลยมองมุมหนึ่งว่าสู้คนทำงานประจำเงินเดือนไม่ได้ ถ้าเก็บเป็น ถ้ารู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักกิน เหลือหมดเงินนี่ นะครับ เหลือ พี่น้องเหลือแท้แน่นอนเพราะว่าเดือนละสองหมื่นนี่สมมุติ เอาแค่ขั้นขั้นกลางๆนะครับสองหมื่นนี่ นะครับผู้ อ่าขั้นสูงกว่านั้นห้าหกหมื่นถึงแสนนะครับเงินเดือนนะครับ ถ้าเก็บจริง ขยับประหยัดจริง รู้จักใช้จริง บ่เกินสิบปีนะครับออกจากงานมานี่เกษียณงานออกมานี่มีเงินเก็บ นะครับ เดี๋ยวนี้เกษตรกรเจอปัญหาแล้วครับ ก็คือมันก็หงิก งอทำให้ให้ไม่มีหัวมันมันไม่มีหัว นะครับพี่น้อง ปัจจุบันเลยจากหงิกแล้วพ่อมาเจอเพี้ยไฟลงอีกเพี้ยไฟลงอีกพี่น้อง โอ้ยปัญหาที่เกษตรกรเจอเข้าไปมากมาย นี่แหละครับโบราณเพิ่นว่า เฮ็ดอิหยังก็ยาก ข้าวยากหมากแพงนี่แหละ ข้าวเป็นหยังจึงเฮ็ดยากคันบ่ดูแลสิเป็นจั่งซี้บ่พี่น้องลองลองคิดพิจารณาเบิ่งนี่ คันบ่ดูแลบ่เอาใจใส่นี่คันบ่มารอน้ำนา คันบ่ปิดน้ำให้เขามาเบิ่งหญ้าให้เขามีบ่ แม่นบ่ข้าวบ่งอกก็ไปเอาข้าวมาหว่านให้มันงอก นะครับ ผู้เฮาบ่มีรถสมมุติว่าบ่มีรถไถเนาะเฮาก็ต้องจ้างเบิดนะครับ ไร่ละห้าหกร้อยเจ็ดร้อยบาทโอ้พี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะ ค่าเกี่ยวเขาเจ้าก็เก็บเจ็ดร้อยแปดร้อยเด้ครับแปดร้อยบาทเนาะหนึ่งข้าวนาปี คิดเบิ่งบาดนี้ปุ๋ยยาคิดเบิ่งแล้วค่าจ้างค่านั้น แทบบ่เหลือแม่พี่น้องเนาะ ผมถึงว่า ขอความกรุณาฝากถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับชาวไร่ชาวนาเฮานี่ล่ะ นะครับให้เกษตรกรเฮา ได้รับ สิ่งที่เหนื่อยๆนะครับทำงานเหนื่อยๆแล้วขอให้ ค่าตอบแทนให้มันสมดุลแหน่นะครับเนาะพี่น้อง ก็ว่าลิโตนเขาเจ้าเนาะ เห็นงามๆจังซี่ บัดตอนรับรวงนี่ครับบัดพี่น้อง ถ้ามันงามเกินแม่นบ่ ข้าวสิล้มเด้บัด ล้มฟะแม่นบ่ ข้าวก็บ่มีน้ำหนักเลยพี่น้อง เอา อันนี้นี่นี่ Winya มาพิสูจน์แล้วว่าเฮ็ดนา โอ้ย มันบ่ยากดอกพี่น้อง มันบ่ยากดอก เว้าได้นะครับ Winya เว้าได้ว่าตะกี้ โอ้ย มันบ่ยากดอก รถมีเกี่ยวก็บ่ต้องเกี่ยว แต่ว่าถ้าเกิดข้าวเฮาบ่มีน้ำหนักหรือฮวงบ่ใหญ่ ได้ข้าวน้อย รถเกี่ยว เกี่ยวนาปีแปดร้อย เอาข้าวเกี่ยวนะครับ สิบอกให้เด้อนี่ เว้าตรงๆนะครับ ผมบ่แม่นปิดบังไผทั้งสิ้นล่ะ ผมพูดเรื่องจริง ถ้าพูดเรื่องจริง เขาบอกว่าสิ่งไม่ตาย แต่ว่ามันก็ตายคือเก่านะครับ พูดเรื่องจริงเนาะ นะครับ พูดเรื่องจริงบางทีก็ตายนะครับ แต่โกหกนั้นอยู่ได้ รอดนะครับ แปลก เอานะครับ เอาพูดง่ายๆ ผมพูดตรงๆนิดนึงนะ นะครับ บางท่านอาจจะฟังไม่ได้นะครับ ขอขออภัยนะครับ ผมพูดตรงไปหน่อยเนาะ บางทีข้าวเรามันงามก็จริง แต่มันฟะพี่น้อง ข้าวมันฟะมันล่ม ข้าวบ่มีน้ำหนัก ข้าวลีบ แม่นบ่ ข้าวลีบ รถ รถเกี่ยวมันสิเป่าออกเลย ข้าวลีบเป่าออกถิ่มไปเลยแม่นบ่ นั่นแหละพี่น้อง มันก็สิได้ข้าวน้อย สมมุติว่าจั่ง Winya เฮ็ดกับพ่อเฒ่านี่ ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับ เจ็ดไร่ ทั้งปั่น ทั้งไถ ทั้งปั่น ไถนี่รู้สึกจะสามร้อยนะครับ ค่าจ้างเด้นี่ ปั่นอีกห้าร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ปุ๋ยกระสอบละเท่าไหร่ พันกว่าบาทนะครับเนาะ นะครับ ใส่ต้องสี่กับสี่กระสอบ จริงๆอยากได้มากกว่านั้น แต่เงินมันไม่มีเนาะ เงินไม่พอ ลงทุนไปเยอะ แล้วค่าถ้าคิดเป็นค่าแรงที่เราที่ที่เรามาเลาะมาเฮ็ดมาดูแลอยู่นี่ เท่าไหร่บัดนี้ ค่ายาคุ้มหญ้าไว้บ่ให้หญ้าเกิด หันหญ้าเกิดมันก็สิบ่ได้ข้าวเนาะ กระปุกละสามร้อย ค่าพ่นอีกนะครับ ไร่ละร้อยยี่สิบ พี่น้องลองคิดคำนวณเบิ่งแล้วหลักหมื่นนะครับ แค่เจ็ดไร่ คนที่ทำมากกว่านั้นก็สิหลายกว่านั้น เพิ่มไปหลายกว่านั้นเนาะ นะครับ ก็อยากฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับ คารด้วยความเคารพรักนะครับ คิดถึงหัวอกชาวนาหลายๆในเด้อนะครับ ข้าวไม่กินอดตายนะครับ ข้าวไม่กินตายเด้อนะครับ ถ้าไม่มีข้าวไม่กินข้าวนี่ตายแท้ๆคนนั่นบ่นะครับ อดตายแท้นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องชาวนาเขาเฮ็ดนาบ่ขายเก็บไว้เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บ่ขายสิกินหยังแม่นบ่ ตายเด้อครับ อดตายนะครับ ฝากถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับเด้อ จั่งใดก็ดูแลชาวไร่ชาวนาแหน่ เอาใจใส่เขาแหน่เด้อ เป็นจั่งใดนะครับนะ ก็ฝากถึง ทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและรับฟัง Winya พาเที่ยวเว้านะครับเนาะ อาจสิรุนแรงไปจักหน่อยคำเว้านะครับ เพราะว่าอยากให้ผู้เกี่ยวข้องสนใจนะครับ เอาใจใส่ประชาชนเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหลายๆแน่ พืชพันธุ์การเกษตรต่างๆนะครับเนาะ นะครับ อยาก Winya เองก็อยากเป็นสื่อกลางให้นะครับ อยากให้เห็น อยากให้รับทราบนะครับ ว่าความเหนื่อยยากของเกษตรกรของชาวไร่ชาวนานั้นมันเหนื่อยยากจริงๆ เหนื่อยแล้วไม่พอยากอีกต่างหาก เหนื่อย เหนื่อยยากพี่น้อง ลองคิดเบิ่ง เหนื่อยแล้วไม่พอยากอีกต่างหากนะครับ เหนื่อยก็ลงทำงานนี่เหนื่อยนะครับ ทุนไม่มีจะทำยังไงนะครับ ข้าวไม่มีราคา สมมติว่าข้าว ข้าวที่ไปขายมันไม่มีราคาเนี่ย มันก็ได้น้อย หักค่ารถค่าเกี่ยวค่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เหลืออยู่ สามสี่พันบาท หรือได้สักสองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นหักค่าเกี่ยวไปอย่างน้อยก็หมื่นกว่าหรือสองหมื่น ค่าปุ๋ยค่ายาจะอยู่หรือเปล่านะ มาคิดดูคำนวณดูนะ ทีนี้คนอีสานบ้านเฮามันก็แปลกอยู่อย่างนะครับ เขาเจ้าง่ายๆ อ้าว ปีนี้ได้ซ้ำนี่ สร้างมันเถาะพัดวะนะครับ คำว่าสร้างมันเถาะนี่นะครับ ปัญหา คำว่าสร้างเถาะนะครับ ตอนนี้ตวนซาดได้ครับ Winya พาเที่ยวลงมาคลุกคลีกับเกษตรกรจริงๆแล้ว โอ้โห มันเหนื่อยยาก แสนเข็ญเหนื่อยจริงๆ เมื่อก่อนนี้ผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ เงินเดือน สิ้นเดือนผมก็ได้รับเงินนะครับ ง่ายๆ หน้าที่ที่เราทำรับผิดชอบก็ทำไป ก็ทำหน้าที่ตามที่เรารับผิดชอบไป ถึงสิ้นเดือนก็รับเงิน แม่นบ่ แต่ชาวนาไม่เป็นอย่างนั้นครับ ทำ ทำทั้งปีทั้งชาติอะพี่น้อง เฮ็ดเบิดปีเบิดชาติ ลงไฮ่แล้วจากไฮ่ก็มาลงนา เฮ็ดนาปีก็ต้องเฮ็ดนาปัง เฮ็ดนาปังแล้วแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ดนาปีต่อ อ้าวพี่น้องลองคิดเบิ่ง นาปีเริ่มทำเดือนพฤษภา แม่นบ่พี่น้อง เมษาพฤษภามิถุนานี่ลงนาแล้วนะ เฮ็ดนาปี นาปังทำธันวา มกรากุมภามีนา เมษา เมษาพฤษ เมษาพฤษภานี่ก็ลงอีกแล้ว วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งดูเอานะครับ ถ้าเหนื่อยทั้งปีพี่เพื่อนพี่น้อง เหนื่อยทั้งปีทั้งวันด้วยนะครับ ทำงานทั้งวันเนี่ยเหนื่อยทั้งวัน ไม่มาดูแลก็ไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ข้าวครับ เอาใจใส่ต้องดูแลดูแลเขาอย่างเงี้ย อย่างที่วิน Winya พาเที่ยวมาเนี่ย มาล่อน้ำ มื้อนี้หัวหม่องนี้ มื้อรุ่นก็หัวหม่องหัน ก็ต้องมาเบิ่งคันน้ำบ่มีหญ้าขึ้น จบ แม่นบ่ครับ บ่ได้กินแล้ว เอาซั่นล่ะครับ Winya พาเที่ยว เป็นคนเว้าตรงจักหน่อยนะครับ ผู้ใดรับบ่ได้ก็ขออภัยนะครับ ผู้ใดรับได้ก็ฟังกันนะครับเนาะ พอเห็นใจเกษตรกรจริงๆ เพราะ Winya พาเที่ยวเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดนะครับ แต่ ทำแต่งาน แต่ก่อนเนาะ เฮ็ดแต่งานนะครับ แต่พอมาเฮ็ดนาอีหลี มันเหนื่อย เมื่อก่อนนี่จำได้ว่าผมเป็นเด็กน้อย ยังได้ลงซอยพ่อซอยแม่ไปหาบกล้า ไปดำนานะครับ ปัจจุบันนี้บ่ได้เฮ็ดซั่นแล้วครับ คนบ่มี มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดงาน เฮ็ดนา เฮ็ดไร่ มันก็เมื่อยพออยู่แล้วเนาะ เฮ็ดหลายก็เจ็บก็ปวดผู้เฒ่า เฮ็ดหลายบุกหลายก็โอดโอย นอนค้างโอดโอยแม่นบ่ เมื่อยล้า ก็เลยโตนนะครับ เลยโตนผู้เฒ่านะครับ นะ ฝากถึงนะครับเด้อ ฝากถึงหลายๆ เนี่ย ผู้เกี่ยวข้องครับ เกษตรกรทั้งหลายนี่ครับ ให้มองความสำคัญของเขาแน่นะครับ เกิดท่านไม่กินข้าวนะครับ ท่านกินอย่างอื่นไหวไหม ขนมปัง กินได้บ่ขนมปัง แม่นบ่นะครับ มิฉะนั้นข้าวไม่กินแล้วสามวันตายเด้อนะครับ นะครับพี่น้อง อ่ะ เท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ